เพื่อนๆตีแมว UFO เนี่ยโดยการใช้ Shadow ตี Warp เนี่ยทุกคนตีได้กี่เหรียญครับ ถ้าใครยังไม่ถึง 2,000 เหรียญดูคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะจับมือสอนอัพ skill ของสวมใส่ แล้วก็การเล่นการล็อกเป้ากินอาหารสอนหมดทุกอย่างเกิน 2,000 เหรียญแน่นอนไปดูกันเลยครับ เติมด่วนเติมไวปลอดภัย 100%เติมแล้วไร้กังวลไร้ refund ต้องที่ร้าน Pay to Win Top Up บริการเติมเกมมือถือและเกมอื่นๆอีกมากมาย ฝากกันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด SHIP กันด้วยนะครับ ฟาร์มโหดฟาร์มตลอดทั้งวันทั้งคืน ฟาร์ม 24 ชั่วโมง ไม่ต้องกลัวเปลืองแบตเปลืองเน็ตเปลืองไฟเครื่องร้อนเครื่องระเบิด จบครบในที่เดียวต้องที่นี่ LD Cloud แอปพลิเคชัน Cloud Phone ที่เล่นแล้วก็ลื่นไหลราคาเป็นมิตรภาพที่สุดในตอนนี้นะครับ สายฟาร์มไม่ควรพลาด ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ไปโหลดมาใช้กันเลยครับ เอาละครับมาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ ของผมเนี่ยจะเล่นเป็นสายธนูใครเล่นสายมีดก็สามารถเอาไปปรับปรุงปรับเปลี่ยนกันได้นะครับ ไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับ stat ก็ของผม DEX 99 AGI 99 ที่เหลือลง luck นะครับผมนะแล้วก็ skill ง่ายๆ skill หลักๆ ขอที่มีนะครับถ้าใครเป็นคลาส3แล้วต้องมี Shadow Chaser ถ้าใครเป็น Shadow Chaser แล้วจะดีจะได้เปรียบ บอกเลยว่าได้เปรียบได้เปรียบเพื่อนแน่นอน 100%นะครับได้เปรียบกว่าคุณเป็นแค่ Rogue ธรรมดา หรือว่าเป็นแค่ Stalker ธรรมดานะอัพ Shadow Chaser 5 นะครับแล้วก็ตัวนี้อัพเต็ม 10 เนาะตัวนี้อัพเต็ม 10 อยู่แล้วนะครับสอง skill นี้พอ2 skill นี้พอ 15 job 2 skill นี้นะครับไอตัว Convert Shot แล้วก็ Shadow Chaser นะ5นะครับแล้วก็อันนี้ตรงนี้ก็เป็น Intermediate 10 นะครับถ้า Engage Shot ไม่ต้องอัพกระโปกหมา เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าทำไมมันกระโปกนะครับแล้วก็ skill ตรงนี้ Tunnel Dive 5 Enchant Hiding 10 นะครับสองตัวนี้นะสองตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ 20 นะครับ แล้วก็มาที่ Hiding 10 แค่นั้นเลยนะใครเล่นสายมีดก็ไปอัพ Dexter Mastery ใครเล่นสายธนูก็เป็นธนู Mastery ว่ากันไป โอเคนะ ใครไม่ทันก็ย้อนดูเอาเองนะครับไปต่อมาของสวมใส่ของสวมใส่เนี่ยแมวเนี่ยมันจะติดมันจะมีอะไรมี Frost มี Frost กับ Fear เพราะฉะนั้นใส่การ์ดมาน้ำหนึ่งใบ ใส่โล่อะไรก็ได้ การ์ดมาน้ำนะครับสองเสื้อกัน fear จบ แค่นั้น อุปกรณ์สวมใส่ที่เหลือใส่ให้มันตีแรงจบนะครับง่ายๆ เราจะเล่นสาย auto attack นะครับ เราจะเล่นสายตีธรรมดาอ่ะตรงนี้จบแล้วต่อมา rune rune เนี่ยหลายคนงงนะ rune ตรงไหนคุณเล่นสายธนู คุณไปอัพสายธนูพวก Bow Mastery อัพอะไรให้ครบนะครับนะอัพให้ครบนะแต่ผมจะสอนของที่มันที่ทุกสายไม่ว่าสายมีดสายธนูต้องมีนะครับนั่นก็คือ 1 แล้ว rune Shadow Chaser rune Shadow Chaser เนี่ยจะทำให้เราวิ่งถึงเป้าหมายไวขึ้นในการกดไล่ skill เดี๋ยวผมจะสอนดูว่าใช้ยังไงนะครับอัพ rune ตัวนี้ 4 จุดนะครับ 4 จุดจะทำให้เราวิ่งไวขึ้น 32%นะ movement speed เราจะเพิ่มขึ้น 32%นะครับตอนเรากดใช้ skill นะครับ อ่ะต่อมาง่ายๆ รวดเร็วนะครับ Intermediate หรือ Intermediate Intermediate เนี่ยให้ up power ก่อนก็ได้ หรือจะอัพไอตัวนี้ก่อนก็ได้นะถ้าเราเน้นว่าเราตีวาร์ปทีเดียวตายได้ แบบมันเหลือข้อเดียวแล้วทีเดียวตายได้ก็จะดีนะครับ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าแมวมันมี cap damage อยู่ไม่สามารถยิง 3-4 ล้านแล้วตายห่าได้ มันมี cap damage นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เนี่ยIntermediate op ชื่อหาอะไรเนี่ย op plate เออ คือเราตีวาร์ปมาแล้วจะทำให้ monster เนี่ยมันโดนแรงขึ้น 5%เพราะว่าเราจะใช้ auto attack บางคนมันเบาไป ก่อนที่มันเบาไปกว่าจะ cap ตัวนี้จะช่วยเสริมให้คุณเพิ่ม damage ได้นะครับ มันมีกี่จุดอะดูดิ มีตั้ง 9 จุด 9.9 55 แรงขึ้นอีก 45%นะครับผมอ่ะต่อมาก็จะเป็น rune ตัวนี้ Intermediate เหมือนกันแต่เป็น Empower นะครับ Intermediate Empower จะมี 3 จุด นี่ตรงนี้เลยไหมเพิ่มความแรงขึ้น 10% rune มีแค่นี้นะครับ ใครจะไปอัพ Bolt Mastery อัพ Dagger Mastery อะไรแล้วแต่นะครับ แต่หลักๆ ถ้าคุณมีพวกนี้มันจะง่ายนะครับ 3 ตัวนะ Shadow Chaser นะครับ Intermediate Empower แล้วก็ Intermediate Operate O Press O Off Press Off Press นะครับ 3 ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูว่าทำไมผมถึงบอกว่าให้คุณอัพ Hiding แล้วก็ใช้ตัว Shadow Chaser นะครับ ขั้นแรกก่อนเลย เรารู้อยู่แล้วว่าเรารู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้วว่าแมวเนี่ยมันมี cap damage นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้ Triangle Shot ในการยิงนะ เราจะใช้เป็น Auto Attack เดี๋ยวบอกว่าเพราะอะไร เรามาดูตรง Hiding ก่อนนะครับ ตัวละครของผมเนี่ยวิ่งปกติอยู่ที่เท่าไหร่ อันเนี้ยมี Moonlight ไม่มี Moonlight ได้หมด 179 วิ่งอยู่ 179 กว่าคุณจะวิ่งชาร์จถึงเป้าหมายเนี่ยมันนานใช่ไหมให้ขี่รถด้วยอะขี่รถเท่าไหร่ วิ่งชาร์จถึงเป้าหมายขี่รถอยู่ที่ 229 เดี๋ยวคุณดูอะไรนะ ใครที่ไม่เคยเล่น Shadow มาก่อน หรือเล่น Add หรืออะไรพวกนี้จะไม่รู้ตรงจุดนี้ว่ามุดแล้วมันวิ่งไวนะครับ กดมุด พร้อมกับ rune 256 ยังไม่ขี่รถนะ เห็นไหม มันเพิ่มมา 256 ได้ไง จาก rune Shadow Chaser rune Shadow Chaser เนี่ยเรากด skill อะไรมันก็ขึ้นนะครับ 32% เห็นไหมขึ้น 32%แต่ที่สำคัญคือพวกอาชีพ Rogue หรือว่า Add เนี่ยเมื่อกดมุดแล้วเนี่ยมันจะเพิ่ม movement speed เพิ่มขึ้นมาเยอะมากดูดิ ดูดิ มันเพิ่มขึ้นมา 224 จาก 179 เพราะฉะนั้นคุณต้องกดมุดนะครับ ตอนที่จะวิ่งชาร์จหาเป้าหมาย คุณกดมุดได้เลย เพราะว่าเรามีไอ้ตรงนี้เพิ่มอีก นี่ทำให้เรายิงแรงขึ้นอีก เห็นไหม 30%นะครับ แล้วตัวเนี้ยมันจะทำให้เราตัวเราไม่โผล่นะครับ เห็นไหมมีสิทธิ์ auto attack แล้วตัวเราไม่โผล่ถึง 80%นะครับ เพราะฉะนั้นคุณใช้ได้เลยนะครับนะกดมุดก่อน กดมุดก่อนแล้ววิ่งถึงเป้าหมาย ยังไงก็ไวกว่าเพื่อน ยังไงไวกว่าพวก rogue มือใหม่ที่แบบยังไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยกูต้องมุด แล้วกูถึงจะวิ่งไวอ่ะเข้าใจปะเออ หลายคนที่เพิ่งสวิตช์มาผมเข้าใจว่าตรงจุดนี้เขาอาจจะไม่รู้ อย่างเงี้ยคุณชาร์จถึงเป้าหมายได้แน่นอนครับ ยังไงก็ทันนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ intermediate intermediate ตัวนี้ พอดีเราตีไปแล้วเนี่ยทำไมถึงไม่ใช้ Triangle Shot พอดีเรากดปุ๊บ Triangle Shot มันจะติด cooldown เดี๋ยวทดลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวทดลองให้ดูไปที่พอนเลย ไปที่พอนเลย เดี๋ยวผมทดลองให้ดู ไปที่หุ่น เพราะว่าผมไม่ได้ save คลิปไว้ แต่เดี๋ยวทำให้เห็นภาพ ทำให้เห็นภาพ สมมุติว่าคุณตั้ง auto attack ไว้เลย แบบนี้เลยนะ ของผมตั้งแบบนี้นะ ผมตั้งแบบนี้นะ ให้ตี auto attack ได้เลย สมมุติว่าคุณตีพาวาร์ปมาเนี่ย คุณกด auto ไว้เนี่ย แล้วเรื่องล็อกเป้าก่อน auto ล็อกเป้าตัวเนี่ย ล็อกทุกตัว ยกเว้นตัวที่เราตี warp ไม่ได้ก็คือไอตัวใหญ่สุด ตัวใหญ่สุดเราอย่าไปล็อกมัน ให้ล็อกตัวหมวกนะครับ ตัวหมวกแดงนะครับ ตัวที่ไม่มีหมวกใส่ แล้วก็ตัวกุ๊ก3ตัวนะครับ ตัวใหญ่ไม่ต้องไปล็อกเสียเวลา เพราะเราจะตี warp เราจะตี warp มันเสียเวลาล็อกก็ต้องมานั่งเปลี่ยนเป้าไร้สาระชาติกว่ามึงจะเปลี่ยนได้นะครับ เนี่ยกด auto ล็อกเป้าอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งปุ๊บเจอมอน พอดีมันเจอเป้าปุ๊บเรากดมุดแล้วก็วิ่งไหวปะดู เนี่ย ผมเจอหุ่นไม้มาเลยวิ่งไปล็อกแล้วยิงเห็นไหมกับคุณวิ่งธรรมชาติ ชาติหนึ่งก็ไม่ถึงครับ อ่ะตบ warp ปั๊บดูครับ skill cooldown ต่อเนื่องไม่ได้เห็นยังคุณเห็นยังตบ warp ยิงไงอะ กลับดูนะตบ warp ปุ๊บสาว สาว สาวไปเท่าไหร่แล้วครับกว่าคุณจะยิงเนี่ย Triangle Shot คุณสาวไปกี่เม็ดแล้วกว่ามึงจะยิง Triangle Shot เนี่ยกว่า Triangle Shot จะยิงได้กี่เม็ดแล้วดูดิ เนี่ยเห็นปะ เนี่ย ดูวับ เนี่ย กี่ดอกแล้วครับกว่า Triangle Shot ผมจะวนได้3-4 ดอกแล้วนะ เข้าใจยังว่าทำไม ทุกคนที่เล่น Triangle Shot แล้วไปยิงแมวอ่ะมันถึงได้เหรียญน้อยแล้วก็จุดอย่างที่ผมบอกเห็นไหมเมื่อกี้ที่ผมลองเปิด auto ไว้ปั๊บแล้วผมวิ่งเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราลองวิ่งอีกไม่ให้มันลงตรงนี้เนี่ยดู วิ่งปั๊บวิ่งเข้าไปตีช้าปะ มันช้าเห็นปะ คุณทุกคนเห็นว่ามันช้าใช่ไหมดูวิ่งกว่าจะถึงเป้าหมาย เท่าไหร่ครับให้ขี่รถด้วย ยกตัวอย่างให้ขี่รถด้วยกูให้ขี่รถด้วย ขี่รถ ถึงเป้าหมายปุ๊บวิ่งเข้าไปวับ ช้าไหมเดี๋ยวดูอีกแบบหนึ่งวิ่งลงมาถึงปุ๊บ ถึงเป้าหมาย ตีวับ ไวกว่าปะ พ่อคุณแม่ไวกว่าครับ ตรงนี้จะเป็นจุด trick เล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณไม่ถึง 2,000 ใครที่ยังไม่ถึง 2,000 ลองเอาวิธีนี้ไปใช้การเล่นแบบนี้ไปใช้ล็อกเป้าตัวที่ตามที่ผมบอกไม่ล็อกตัว warp เพราะมันจะเสียเวลาในการเปลี่ยนแล้วก็ไปใช้ auto attack ซะนะครับไปใช้ auto attack ซะอย่าใช้ไอตัว Triangle Shot อย่างที่ผมบอกนะครับตี warp ปุ๊บ Triangle Shot วนไปแล้วชาติกว่า เห็นไหมตัวเนี้ย วนไปชาติกว่า 1 2 3 4อ่ะกูซอยไป3ดอกแล้วครับ 3-4 ดอกแล้วครับ เห็นไหม โอเคนะตรงจุดนี้แล้วก็อาหารถ้าสมมุติว่ากินวิ่งได้ก็ดีนะครับใช้วิ่งได้เลยนะครับใช้วิ่งได้เลยนะกินวิ่งได้ก็ดีหรือว่าคุณจะ enchant เนี่ยพอดีจังหวะคุณ enchant hiding แล้วคุณไปถึงเนี่ยคุณตี warp แล้วปุ๊บคุณ ยิงธรรมดาไปก่อนก็ได้แล้วกด enchant อีกทีนึงก็ได้อะเนี่ยมันก็จะยิงแรงขึ้นด้วยนะครับ hiding ก็จะทำให้คุณยิงแรงขึ้นด้วยนะครับอันนี้แล้วแต่เราเลยนะว่าจะเอาแบบไหนกด warp ปุ๊บกดตีไปเลยครับตีไปเลย อ่ะแล้วเผื่อเจอมอนเผื่อเจอตัวไหนมันอยู่แถวๆนั้นคุณก็กด enchant hiding ปั๊บแล้วก็กดวิ่งรถเดี๋ยวมันก็ไปตีเองนะครับวิ่งรถเนี่ย ขึ้นรถไปยิง เนี่ยเห็นไหมมุดปุ๊บมันก็ยังแรงด้วยครับ กดมุดใหม่ก็ยังได้ เห็นไหม ลองเอาไปใช้ดูนะครับวิธีนี้ใครที่ยังไม่ถึง 2,000 ก็ขอให้ถึง 2,000 นะครับลองไปปรับใช้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดถูกใจกดติดตามช่องกันด้วยนะครับแล้วใครที่ลองเล่นสายมีดแล้วเบิ้ลแล้วเห็นว่ามันตายไวเนี่ยก็มาบอกกันได้นะผมจะได้เปลี่ยนไปเล่นสายมีดบ้างเพราะผมขี้เกียจสวิตช์คือถ้ามันทำให้แบบเพราะเรารู้อยู่แล้วมันมีเขาเรียกว่ามันมี cap เนาะถ้าเราใส่มีดเนี่ยมันก็จะเบิ้ลรัวๆอะไรอย่างเงี้ยเอาพอดีเบิ้ลรัวๆมันก็อาจจะตายไวกว่านะครับเพราะมันติดเบิ้ลเห็นปะเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับโอเค เจอกันไปละขอให้ถึง 2,000 กันทุกคน ครับ